อากาศหนาวมากเลยตอนนี้อยู่บุรีรัมย์ มา มาซื้อของใส่บาตรกันตอนเช้า
นี่แกงอะไรขนมจีนเนาะ
เฮ้
อืม
ฮะ
น้ำยาน้ำจีน
ยา
อุ
ของอะไรแม่ยายกินอะไรเลือกอะไรนะ
้ ย อากาศหนาวมากเลย
อือฮะ อือ
นี่อะไรเนี่ยโอ้อะไร
อืม
นี่ไงหมูแห้ง
เนี่ย
จริง
หมูปิ้ง
ยูไว้เมียนมันยูไว้ไหว
จ้ะ ฮะเต้เต้เต้เพิ่งย่างมาไม่ได้
เมียนมันยูไว้ เดี๋ยวยังบูน
อืม
บูนเชย
นี่แกงบ้านนอกบ้านนอกนี่แกงปลาขอน
อืม
แกงบ้านนอกบ้าน
แกงปลาขอน
ไข่ดีกว่า
นอก
แกงบ้านนอก
ใส่บาตร
ของบุญ
เลย
ใส่บาตรใช่ไหม
ไข่ด่าง
แท้เลย
เปล่าเปล่า
ใส่บาตรไข่ นี่
แกงบ้านนอกของแท้
<coughs> นี่ปลาอะไร
อืมนี่ปลาร้า
สลาโอ้ยนี่
นี่ปลาขอน
ปลาร้า
ปลาคอน
พวกปลา
ปลาร้าปลา
ขอนบ้านนอกเรานั่นน่ะ
ปลานิลอันนี้ปลาแจ่ว
คนไปหา
สามสี่ชุดอ่ะ
ไปจูบเรา
เอาอยู่
แกง นี่อะไร
เรามันก็เพิ่มเรื่อยๆถ้าว่างก็ปล่อยให้ฐานมัน
นี่ต้องใส่ข้าวเหนียวกับไข่ต้ม จะได้เหนียวแน่น ลูกค้าจะได้เหนียวแน่นอากาศเย็นสบายมากเลยนะ
มาวัดนี้
หนาว
จ้ะ เฮ้
เราต้องโกน้ำเต้าหู้แต่เช้าเลย
จะ มานู่นวันที่ยี่สิบสี่จุด
นะ ไออองเบียร์แล้วจึงเอาน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกซื้อไปใครจะกิน
มา จะให้เหรออย่าง
อืม
อ๋อ
อืม
เป็นยัง
ไม่อันนี้มันไอ้นี่มัน
นี่ตู้เตียน
เอ้ยจัดกัน
อันนี้ไปทอด อันที่เป็นห่อนะกินได้
อันนี้เท่าไหร่
ห่อใบตอง
สองบาท
เออเดี๋ยวคิดกันหน่อยนะไม่เป็นไร
อืม
เออโอเค
สิบสองบาท
เอาเถอะเออขอบคุณหลายๆขอให้รวยขอให้รวย
จ้า จ้าจ้า
อืม
ตอนเช้า
อืม
จับเงินเขาได้เงิน
อันนี้เด้อ อันนี้ขนมสี่
โม ไออันนี้ต้องเอาไปทอด ไป
อืม
คั่วไปละ
อืม
เออถ้าใบตองมันจะ
เดี๋ยวเอามาเอาอะไรมั่ง เดี๋ยวไปชงกาแฟแม่กินแต่เช้าด้วย
เต้าหู้นี่ ข้าวเหนียว
กิ่งจะกิ่งจะกิ่ง
อืม
อันนี้กินเหรออันนี้เอาไปทำแบบใส่บาตร
ทำอะไร
ใส่บาตรไข่ต้มขนมชั้น
ใส่บาตรเหรอ อืม ขนมชั้นของค่อยจะไปไหว้
แม่ ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
แกเอาอย่างอื่นเลย
หมดหมดแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวจะไปไหว้
อันนี้วุ้นก็ได้นี่นมไอ้นี่นี่นมชั้นนี่
ขนมชั้น
อืม
นี่ขนมสี่ อันนี้สี่สี่ถุง
แปดสิบจ้ะ
นี่ใส่บาตรหนึ่งชุด
แปดสิบ ร้อยยี่สิบ
อันนี้คิดยัง
นั่นแหละร้อยยี่สิบทั้งหมด
ใส่บาตรตอนเช้า
แล้วอันเนี้ย
ร้อยยี่สิบ
แกเอาอะไรข้าวเหนียวหรืออะไร
ข้าวเหนียวไข่ต้ม
อืมที่ใส่บาตรข้าวเหนียวอ่ะ
ใส่บาตรข้าวเหนียวได้เหนียวแน่น
อืม
ร้อย
อันนี้เอากี่เอากี่ทำ
ยี่สิบ
โม
อะไร
มกรา
นี่อะไร
สวัสดีค่ะยาย
อุ้ยน่ากินนะนี่
จ้าจ้า
อันนี้
เอาหยิบมาดิ
เปล่า
อยากกินก็หยิบมา
มันคืออะไร
อันนี้เราจะไปไหว้ อันนี้วันพระไหว้ตรงเอ้ตักบาตรตรงนี้
ไม่ใช่วันพระ
อืม
ไม่ใช่วันพระ
มันโกน
วันพระวันที่แปด
ติดกรบให้อันนี้ฟัง
แปดนะ ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อย เฮ้ยแปดสิบ อันนี้ก็นี่แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบสองบาทจ้ะ
โอ้ อืม
นี่ด้วยไหม
ด้วย
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสี่สิบสอง ร้อยห้าสิบสองร้อย
โอ้ใบควงสั้นเตรียมเดินเนาะ
ร้อยหกสิบสองบาทจ้ะ
อืม ពីសិលលោកមិន ដើរ
อันนี้อันนี้ก็ดะทองไว้กี่กี่ดะบาท
ร้อยหกสิบสอง
ពីសិលលោកមិនដើរលោកនៅនៅមកអង្គ <laughs> នឹងមានតដាក់អឿត
จุดของยายแก้วให้เลย
เออ ร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบสี่
ขาดทุน
อืมร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ของยายของของยายแก้วสิบสองบาท
មកប្រហែល ថ្ងៃ
อืมมาไง <laughs> ยังมาเวอร์ใดเสือ
អូ
จ้า
อย่าขอบคุณค่ะ
อากาศตอนเช้า หูดูดิ นี่หอย
อยู่กรุงเทพกินเบื่ออยู่ กินอยู่เลย
<laughs>
ถุงละห้าสิบบาทเองนี่
มืดไหมยังไม่
เทพอยู่เบื่อ
ยังไม่สว่างนะดูดูข้างหลังนี่ อากาศดี อากาศดี
ถ่ายวิวดิ
ฮะ อากาศดีมากเลย ดูท้องฟ้าสิ อันนี้เราอยู่บุรีรัมย์นะ ลงลง YouTube ลง YouTube บุรีรัมย์อากาศดี
อืม สวยค่ะ
เดี๋ยวขอ พี่ดาว
นี่ทางนี้ก็สวย
พูดภาษาบุรีรัมย์หน่อย
โมสรอกเคียบเด้อ
เอ้ย